การพัฒนาแอปพลิเคชัน บี เค Learning เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ของโรงเรียนวัดบางไกรนอก แย้มพร้อมอุปถัมภ์ ความเป็นมาและความสำคัญ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โรงเรียนวัดบางไกรนอกแย้มพร้อมอุปถัมภ์ได้มีการขับเคลื่อนการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอนตามบริบทของโรงเรียน ที่มีประสิทธิภาพ ใกล้เคียงกับการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ปัจจุบัน โรงเรียนได้จัดรูปแบบการเรียนการสอน สาม รูปแบบได้แก่ ออนไลน์ ออนดีมานด์ และออนแฮนด์ เพื่อเป็นการเอื้ออำนวยให้แก่นักเรียนทุกคน ที่มีความพร้อมไม่เท่ากัน และไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำในการเรียนของนักเรียนโรงเรียนวัดบางไกรนอกแย้มพร้อมอุปถัมภ์ได้พัฒนานวัตกรรมในรูปแบบแอปพลิเคชัน ที่มีชื่อว่า การพัฒนาแอปพลิเคชัน บี เค Learning เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ของโรงเรียน ที่จะใช้เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูล ทั้งการมอบหมายงาน คลิปการเรียน ใบงาน แบบทดสอบ การส่งงาน รวมถึงการตรวจสอบภาระงานของตนเอง ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ง่ายมากขึ้น เพราะมีการจัดหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจนนวัตกรรมแอปพลิเคชัน บี เค Learning พัฒนามาจากกายแอปพลิเคชัน เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถทำแอปพลิเคชันง่ายๆ โดยไม่ต้องเขียนโปรแกรมเป็นฟรีแวร์ ที่สามารถนำมาใช้งานได้ง่าย โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถสร้างแอปพลิเคชันผ่านทางเว็บไซต์ของกายได้ทันที โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมหรือระบบพัฒนาอื่น จุดเด่นของกายแอปพลิเคชัน คือสร้างแอปพลิเคชันบนเว็บไซต์ และสามารถเชื่อมต่อไปใช้ได้ทั้งบนโทรศัพท์มือถือในระบบ Android และ iOS โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อใช้แอปพลิเคชันเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ของครูผู้สอน สอง เพื่อใช้แอปพลิเคชันเป็นศูนย์รวบรวมแหล่งเรียนรู้และข้อมูลต่างๆให้แก่นักเรียน ในการเรียนรู้ด้วยตนเอง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ของครูผู้สอน สาม เพื่อใช้แอปพลิเคชันในการจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ สี่ เพื่อพัฒนาศักยภาพของครูและนักเรียน โรงเรียนวัดบางไกรนอกแย้มพร้อมอุปถัมภ์ ด้านเทคโนโลยี เพื่อการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การนำนวัตกรรมไปใช้ หนึ่ง นักเรียนติดตั้งแอปพลิเคชัน บี เค Learning เพื่อใช้ในการเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เข้าไปไว้ในมือถือหรืออุปกรณ์ที่นักเรียนใช้ในการเรียน สอง ครูแนะนำวิธีการใช้เมนูต่างๆบนแอปพลิเคชัน เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้ามาใช้งานได้อย่างถูกต้อง สาม ครูมอบหมายภาระงานในไลน์กลุ่มห้องเรียนในแต่ละวัน แล้วให้นักเรียนเข้าไปเรียนในแอปพลิเคชัน บี เค Learning โดยที่ไม่ต้องส่งลิงก์คลิปวิดีโอในกลุ่มไลน์เหมือนเดิม แต่ยังคงใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ในการสื่อสาร ส่งลิงก์ห้องเรียน Google Meet ให้กับนักเรียนควบคู่กับการใช้แอปพลิเคชัน บี เค Learning เพื่อเพิ่มความสะดวกให้แก่นักเรียน สามารถเข้าชมคลิปวิดีโอการเรียนการสอน ดูภาระงาน ทำแบบทดสอบ และส่งงานผ่านแอปพลิเคชัน บี เค Learning ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ผลที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาแอปพลิเคชัน ด้านโรงเรียน โรงเรียนวัดบางไกรนอกแย้มพร้อมอุปถัมภ์ ได้มีนวัตกรรมสำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ทำให้การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมีประสิทธิภาพ แก้ไขปัญหากลุ่มนักเรียนที่เรียนย้อนหลัง หรือต้องการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ซึ่งแอปพลิเคชัน บี เค Learning จะทำให้นักเรียนสามารถเข้าถึงข้อมูลการเรียนรู้ได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ส่งเสริมให้นักเรียนสนใจใฝ่เรียนรู้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี ทัดเทียมกับการเรียนในรูปแบบออนไซต์ในสถานการณ์ปกติ ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนใช้นวัตกรรมแอปพลิเคชัน บี เค Learning เป็นแหล่งรวบรวมสื่อการเรียนรู้อย่างเป็นระบบระเบียบ ได้แก่ คลิปการสอน ใบงาน ใบความรู้ แบบทดสอบ การส่งงาน การตรวจสอบความคืบหน้าของนักเรียน ทำให้การจัดการเรียนการสอนสามารถทำได้สะดวกมากขึ้น ข้อมูลต่างๆไม่สูญหาย สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลา ด้านนักเรียน นักเรียนใช้นวัตกรรมแอปพลิเคชัน บี เค Learning เป็นช่องทางการเรียนรู้แบบ On Demand สำหรับคนที่ไม่สะดวกเรียนแบบออนไลน์ หรือต้องการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการเลื่อนดูข้อมูลในไลน์กลุ่มห้องเรียนเป็นจำนวนมาก สามารถกดเลือกเมนูต่างๆ ที่ต้องการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ทำให้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ด้านผู้ปกครอง ลดภาระของผู้ปกครองในการช่วยเหลือนักเรียน ในการเรียนจากรูปแบบเดิม ที่ต้องช่วยบุตรหลานเลื่อนการค้นหาคลิปการสอน และภาระงานที่ได้รับมอบหมายในแต่ละวัน ซึ่งอาจทำให้เกิดการตกหล่น ไม่ครบถ้วน หรือใช้เวลานานในการค้นหา ซึ่งนวัตกรรมแอปพลิเคชัน บี เค Learning มีการจัดหมวดหมู่ เมนูที่ชัดเจน ค้นหาง่าย ทำให้ผู้ปกครองให้การช่วยเหลือนักเรียนเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ช่วยประหยัดเวลา และนอกจากนี้ ผู้ปกครองยังสามารถตรวจสอบผลการเรียน ความคืบหน้าทางการเรียนของนักเรียนได้จากแอปพลิเคชัน บี เค Learning ได้อีกด้วย การขยายผลและการเผยแพร่นวัตกรรม โรงเรียนได้มีการขยายผลและเผยแพร่นวัตกรรมแอปพลิเคชัน บี เค Learning เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนเผยแพร่แอปพลิเคชัน บี เค Learning ของโรงเรียน ให้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อนำไปติดตั้งและใช้งาน ทางโรงเรียนได้ออกแบบให้ตอบสนองประโยชน์การใช้งาน ทางด้านสาระความรู้ และช่องทางในการเข้าถึงด้วย Smart Design รวมทั้งเป็นนวัตกรรมประดิษฐ์ประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน โดยมีแนวคิดหลักคือ แอปพลิเคชัน บี เค Learning ติดตั้งง่าย ใช้ง่าย สามารถติดตั้งในระบบปฏิบัติการ Android และ iOS โดยมีองค์ประกอบหลักๆได้แก่ ใบความรู้ ใบงาน คลิปการสอน แบบทดสอบ และช่องทางการส่งงาน สอง โรงเรียนได้เผยแพร่นวัตกรรมแอปพลิเคชัน บี เค Learning ในเว็บไซต์ Facebook ไลน์ และช่อง YouTube สาม มีการขยายผลนำเสนอแอปพลิเคชัน บี เค Learning ในการประชุมเครือข่ายเพื่อการพัฒนาอุดมศึกษา ภาคกลางตอนบน โดยสถาบันจัดการปัญญาภิวัฒน์เป็นพี่เลี้ยงในโรงเรียน ให้โรงเรียนในเครือข่ายจำนวน เก้า โรงเรียน ในสังกัดสพปนนทบุรี และสพปปทุมธานี เพื่อนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวคิดกระบวนการ การพัฒนานวัตกรรมในการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า